อันนี้ดีกว่า ของ นะครับกบยางฟินิกซ์นะครับเหยื่อตัวใหม่ ค่ายพลลัวตัวนี้นะสาม action ในหนึ่ง packing นะครับเลือกได้เลยเราด้วยกบยางฟินิกซ์ คันไซโกะมาสเตอร์เซนเตอร์โปร รอกดีเซีย สวัสดีครับนะนะก็มีเหยื่อจะมานำเสนอนะครับ ก็อย่างที่เห็นคลิป action ไปแล้วก็ ไม่มีอะไรพูดเยอะแล้วนะครับ ก็จะมาเปิดเหยื่อตัวใหม่แค่นั้นเองนะกบยาง ฟินิกซ์นะครับ ตัวนี้หนึ่ง packing มีสาม action นะครับ action ที่หนึ่งก็คือ action ที่ติดตัวไปเลยนี่ แล้วก็มาดู action ที่หนึ่งที่ติดตัวไปเลยคือ action ใบสามแฉกแดกถึงดาวอังคารนี่เป็น action ถ้าดูดีๆนะด้านนี้จะเป็นรูปนกฟินิกซ์นะครับดูด้านข้างเนี่ยครับจะเป็นรูปนกฟินิกซ์จะมีสามแฉกนะมีหางนะมีโลโก้ พลลัวนะครับตัวนี้ action ดีดน้ำนะครับก็คลิปก่อนหน้าก็คือ action ดีดน้ำนะครับก็ตัวที่สองนะครับ เป็นใบที่อยู่รองจาก ตัว ใบสามแฉกนะครับก็เป็นใบฟีฟ่านี่แล้วก็มาดู นี่ใบฟีฟ่า ลายฟีฟ่านี่ลายลูกบอลนะนี่จะมีโลโก้ พี เอ็น นะครับแล้วก็มีใบเคาะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น action ใบเคาะดีดน้ำดังดีมากอย่างคลิปก่อนหน้าถ้าดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูหรือใครกอกลับมาก็ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับเพราะคลิปมันดีมากนะครับก็ดู ดูก่อนนะครับดู action ก่อนนะครับ action สุดท้ายเป็น action ขาเตะนี่ ตัวนี้เป็น ลายหมากรุกนะครับเป็นลายหมากหมากฮอตหมากรุกหมากอะไรก็ได้เหอะไม่ใช่หมากเคี้ยวแล้วกัน <laughs> มีโลโก้ พี เอ็น นะครับทุกใบมีโลโก้ พี เอ็น พลลัวแน่นอนนะครับเป็นใบที่หาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้เพราะนาพลปั๊มให้ทุกใบเลยนะครับเป็นใบที่แตกต่าง action แตกต่างมากันเลยนะครับตัวนี้ชื่อฟินิกนะครับมาดูเรื่องกันสวะกันบ้างนะอ่ะกันสวะนะครับก็จะมีนี่ตากล้องมาดู ก็จะมีปีกกันสวะนะครับปีกกันสวะนะครับ ปีกกันสวะแล้วก็มีคีบตรงนี้กันสวะนะครับสองจุดนะครับตัวนี้สงสัยได้นานสงสัยได้เนียนนะครับบอกเลยฟินิกนะครับความกว้างของตัวเบ็ดก็คือ เนี่ยความกว้างกันด้านข้างนะครับก็เท่าเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับแต่องศาความโค้งของเบ็ดเนี่ยตัวเนี้ยตรงตัวที่ทำให้วัดปลาติดง่ายเนี่ยเท่ากับ หนึ่งโอ นะครับตัวนี้ ขนาดตัวนี้อยู่ที่ สามจุดหก เซนติเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แล้วแต่นานาเลือกใช้ใบนะครับอย่างใบขาเตะอยู่ที่ หกจุดห้า กรัมใบสามแฉกอยู่ที่ เจ็ด กรัมแล้วก็ใบเคาะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับตัวนี้นะครับแล้วแต่เลือกใช้ชอบใช้ยังไงเป็นนพลนะนพลซื้อสาม สามชุดเลยสามชุดปุ๊บเปลี่ยนไปทุกใบแล้วจะสามตัวนะอยากใช้ตัวไหนหยิบทีเดียวเลยนี่ก็มีใบเหลือใช้กับที่อื่นด้วยอะไรประมาณนี้ นะก็ฝากกันด้วยกับกบยางฟินิกนะครับเนื้อยางนุ่มนี่ดู นุ่มหยิบมาเนี่ยหยิบมาจากกล่องนะไม่ได้มา นี่ที่ใช้อยู่ประจำเลยนี่ เนื้อยางนุ่มเบ็ดเปิดดีมาก นะครับเบ็ดเปิดดีใช้งานดีโอเคฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันนะครับคลิปปานาบอกเลยดูเดือดมากไป ไม่หนีออก action ดีไหม
ดีอะ
คุณน้ำแล้วคุณน้ำแล้วตันแล้ว อันนี้เรียบร้อย โอ้ย โดนครับ เต็มเต็ม เต็ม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 เลยตัวนี้ มันมีอาการคุดนะคุดแบบจะขึ้นมากัดแล้วนะครับนะนะผมก็เลย หย่อนกัดเลย กบยางฟินิกนะครับตัวนี้เป็น action สามสามแฉกตัวนี้เป็น action ตีน้ำนะครับ นี่ ฟินิกสีน้ำเงิน นี่ เป็น action ใบแฉกนะครับตัวนี้เป็นใบสามแฉกเลยนะครับ action ตีน้ำแบบกระจายมากนะครับเป็นใบหลิวรูปทรงฟินิกนะครับตัวนี้ดูด้านข้างก็จะเห็นเป็นรูปนกฟินิกเลยนะครับแล้วก็ดูด้านด้านตรงก็คือเป็นใบหลิวสามแฉกนะครับ แต่ยังดาวอังคารอ่ะบอกเลยนะครับตัวฟินิกนะครับเป็นเหยื่อที่มีสาม action ในหนึ่งแพ็คนะครับจะมีใบเคาะใบ action แล้วก็ใบตีน้ำนะครับฝากกันด้วยครับกบยางฟินิกนะครับตัวนี้ บอกเลยสุดยอดตัวเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับเป็นเบ็ดตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งขนาดเบอร์หนึ่งแต่องศาและความยาวยาวกว่าเบอร์หนึ่งทั่วไปนะครับเกือบเท่า หนึ่ง โอ ในท้องตลาดทั่วไปแต่ไม่เท่านะครับแต่มันเป็นทรงของเหยื่อขนาดตัวจะยาวนะครับใช้งานดีนะครับวัดแล้วฝังง่ายมากเลยฝากกันด้วยนะครับกับกบยางฟินิกนะครับคันไซโกมาสเตอร์เซเนเปอร์โปรลอก ดีซีแอร์ เอาเลยครับ โดนครับ ถ่ายได้ไหมบอล
ได้
หันมองอย่างอื่นพอดี ตีเข้าไปแล้วหันมองอย่างอื่นพอดีเลยครับนั่นนะ ตามมากัด กบยางฟินิกนะครับ อุ้ย สายพันหน่อยนะครับ นี่ครับนั่นนะกบยางฟินิกลงคอไปเลย เห็นไหม ครับไซส์สวยๆนะครับตัวนี้มีโลนะครับโลแน่ๆนี่ครับ โหยังใหญ่ยาวด้วย กบยางฟินิกซ์นะครับตัวนี้ ใช้งานโคตรดีนะครับเลือกใช้เป็นใบตบน้ำตัวนี้นะครับใบจะตีน้ำฟุ้งกระจายเหมือนขาเขียดที่เขาวิ่งกระจายน้ำครับแต่จะมีสาม action ในหนึ่ง packing นะครับหนึ่งตัวนะครับจะมีสาม action จะมีใบตีน้ำนะครับใบเตะน้ำนะครับเหมือนตีนเตะครับมีเสียงป๊อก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 นะครับแล้วก็ใบเคาะนะครับทั้งหมดมีสี่ใบแต่สาม action นะครับเพราะว่าใบเคาะจะเป็นใบคู่ฝากกันด้วยครับกบยางฟินิกซ์นะครับเหยื่อตัว ชิบหายแล้ว โอ้โหยังอยู่ โอ้โหชิบหาย เฮ้ย จะอะไรวะเนี่ย ฝากด้วยครับกบยางฟินิกซ์นะครับ กับคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรนะครับรอกดีซีแอร์ฝากด้วย สุดยอดดิ้นโหดเหลือเกินเดี๋ยวถ่ายรูป ขอบคุณครับ สวยสวย ดำเมี่ยมเลย เฮ้ยไม่ ไม่ต้องวิ่งเข้ากระชังเองลูกเดี๋ยวพ่อจับเข้าเอง ไซส์สวยครับกบยางฟินิกซ์ ลงคอปลาป่า ไซส์ดำเมี่ยมเลยบอล นะ สุดยอดครับกบยางฟินิกซ์นะครับตัวนี้เป็นใบหลิวดีดน้ำนะครับใช้งานดีบอกเลยสุดยอดฟินิกซ์ฝากด้วยครับ หนึ่งกล่องหนึ่งตัวมีสาม action นานาเลือกใช้ตามสภาพหมายของนานา เรียกปลาดังไม่ว่าจะเป็นใบหลิว action ตบน้ำเหมือนตินตินเตะนะครับแล้วก็ใบหลิวดีดน้ำนะครับเดือดน้ำฟุ้งกระจายแล้วใบเคาะใช้งานดีทั้งคู่นะครับทั้งสามใบหลิวนะครับเลือกได้เลยฝากด้วยกบยางฟินิกซ์ คันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรกับรอกดีเซีย หมายนาลุยขนาดนี้ไม่ได้ตัวได้ไงฝากเลยครับ เรารู้ว่ากัดดี ดูเขายังกัดกันสักตัว โอ้ ก็ลอยข้ามมาเลย นี่กัดอะไรนะนะกัดฟินิกนะครับหางใบหางขาเตะนะ ตัวนี้ใช้เป็นหางขาเตะ กัดยังสวย พยายามตั้งนานแล้วนะพอนะ
อืม
กัดผิดกัดถูกตายามตามอยู่งั้นนะ เลยส่งฟินิกลงไปนะครับนี่ ลงคอ เอาเรื่องนะครับฝากด้วยครับกบยางฟินิกนะครับเหยื่อตัวใหม่จากค่ายพลัวตัวนี้นะสาม action ในหนึ่ง packing นะครับตัวนี้ นะครับมีให้เลือกนะครับนานาเลือกแบบอยากได้ใบปั่นน้ำลากจะลากมาเงี้ยใบปั่นน้ำน้ำดีดฟุ้งกระจายอะไรเงี้ยแล้วก็ใบเคาะนะครับเป็นใบเดือใบเคาะนะครับแล้วก็ใบตัวนี้เลยใบขาเตะจะมีเสียงตบน้ำปังปั๊บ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 มานะเป็นจังหวะใช้ง่ายนะครับ กบยางฟินิกนะครับตัวเดียวใช้ได้ทั้งวันฝากเลย ฟินิก สุดยอด ถ่ายดีๆนะ ถ่ายดีๆนะ เปิดเบรกเยอะเกินไปด้วย มันเลยไม่ฝัง โหเลือด เลือดมาเต็มแล้วที่เปิดก่อนแล้วกัน เป็นกบยางฟินิกลงคอนะครับตัวนี้ส่งนานด้วย ส่งส่งหน่อยนะครับ ก็เป็นกบยางฟินิกปลานาน้ำท่วมครับ ก็เดินเลาะโอ้โห สะบัดเหยื่อออกคิดดูนะนะ ก็เดินเลาะตามคันนาไปเรื่อยๆนะครับก็ ตีเลาะไปเรื่อยๆนะครับฝากกันด้วยครับกบยางฟินิกนะครับตัวนี้ก็ เป็นงานตัวใหม่จากค่ายพลลัวนะครับ ก็การสวัสดีตัวเบ็ดพลิกง่ายเนี่ยจะพลิกอย่างนี้ทุกตัวเลยนะเพราะว่า ตัวเบ็ดจะลอยจาก จากด้านผิวผิวของ body นะครับแต่ไม่ติดสวะเพราะมันจะมีปีกปีกด้านข้างคุมสวะด้านข้างแล้วก็มีครีบด้านบนเพื่อคุมสวะด้านบนนะครับเนี่ย คือพลิกอย่างคือตัวเบ็ดลอยจาก body จริงแต่มันไม่ติดสวะนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดพลิกง่ายด้วยฝากด้วยสามใบหลิวนะ สาม action ในกล่องเดียวคือตามสภาพหมายที่นานาต้องการที่จะใช้นะครับก็จะมีใบเนี่ยใบตัวนี้คือใบตีน้ำนะฮะ action ตีน้ำดึงน้ำ หนักๆหน่อยนะครับตัวนี้นะครับตีน้ำจะน้ำออกกว้างหน่อยนะครับก็จะมี action ใบคู่นะครับก็เป็นใบเคาะนะครับใบเคาะเป็นลาย ลายฟุตบอลนะครับใบเคาะฟีฟ่านะครับแล้วก็มีใบ action นะครับก็คือ หางใบพัดนะครับ ตีน้ำดังป๊อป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 เหมือนตีเตะเลยนะครับ ก็ ฟินิกซ์ตัวนี้นะครับสาม action ในกล่องเดียวฝากกันด้วยฟินิกซ์นะครับ ปลาไซส์สวยๆ โอเคเอาเลยครับ